ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ทุกคนก็กลับมาอยู่กับช่อง TALAY_Gaming นะครับ และวันนี้ map Vehicle Legends ก็ได้มีอัปเดตมาใหม่นะครับ เป็นอีเวนต์คริสต์มาสนั่นเองนะครับ นี่ แล้วก็ได้อัปเดตรถถูกลิขสิทธิ์มาใหม่อีกหนึ่งคันด้วยนะครับ นั่นก็คือแบรนด์ แมคคาเรนนั่นเองนะครับ นั่นตรงนู้นเลย เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนว่ามีรถอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับ ไปดูกันเลย นี่นะครับ ก็เพิ่มมาประมาณ 1 2 3 4 5 6 6 คันนะครับ มาดูคันแรกเลยนะครับที่เป็น VIP McLaren 570S นะครับ นี่โห เดิมๆนี่วิ่งอยู่ที่ 344 กิโลเมตร สูงถึง 100 2.92 วิ เบรก 45% แล้วก็ handling 44% นะครับ คันต่อมาเป็น McLaren 720S Spider นะครับ นี่ อุ้ย เดี๋ยว กดตรงนี้ได้ด้วย อ๋อ แต่มันไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย น่าจะบั๊ก ก็ราคาอยู่ที่ 310,000 นะครับ ความเร็วเดิมๆอยู่ที่ 348 กิโลเมตร 0ถึง 100 2.71 วิ เบรก 46% แล้วก็ handling 48% นะครับ นี่ เปิดสปอยเลอร์ได้ด้วยเฟียวจัดแต่เหมือน น่าจะเปิดประทุนไม่ได้นะครับ น่าจะบั๊กเกมบั๊ก คันต่อมาเป็นโอ้มันคือ Pagani Zonda FVL Edition นะครับ น่าจะเป็นลายอีเวนต์คริสต์มาสเนี่ยเลย ความเร็วก็ไม่ต้องพูดถึงอะไร เพราะผมเคยบอกสเปคไปหมดละ ก็ดูเอาเลยนะครับนี่ครับ คันต่อมาเป็น McLaren อะไร วีวานะครับ ราคาอยู่ที่ 1,200,000 นะครับ ความเร็วเดิมๆอยู่ที่ 344 กิโลเมตร 0ถึง 100 2.61 วิ เบรก 56% แล้วก็ handling 56 เหมือนกันนะครับ นี่มาดูเปิดอะไรได้บ้าง โอ้ สวยเลยนะเนี่ย มา คันต่อมาเป็นอีเวนต์คริสต์มาส นั่นก็คือ Pininfarina Battista นะครับผม นี่ สเปคก็ไม่ต้องพูด เพราะว่าเคยบอกไปละ สีไม่ค่อยสวยเลยคันนี้ผมรู้สึก สีภายนอกอะแต่สีภายในสวย คันต่อมานี่นะครับ เป็นรถต้องใช้ Robux ซื้อครับ โคตรแพงเลย 1,700 Robux นั่นก็คือ McLaren P1 GTR นะครับ โอ้โห นี่รูปทรงโคตรสวยอะโอ้โห คนดูเครื่อง ละเอียดยิบ โอ้โห ถ้าใช้ตังค์ซื้อผมฟาร์มแน่ แต่แบบ ดูดิ 1,700 Robux อ่ะ ผู้พัฒนาโหดร้ายจัดอ่ะ ก็ความเร็วเดิมๆอยู่ที่ 374 กิโลเมตรนะครับ 0ถึง 100 2.26 วิ เบรก 66% Handling 72% นะครับ โอ้ เดี๋ยว รถ VIP มี 2 คัน เฮ้ย โหดจัด มันก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าตรงที่มันเป็นอีเวนต์นะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ นี่เรากดมาที่รูปขนมปังขิงนะครับ นี่ครับ มันจะมีให้เราทำ quest นะ แล้วก็ที่ผมเห็นเนี่ยมันมีสนามใหม่ นี่ไงสนามใหม่ เดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูนะครับ ว่ามันได้ตังค์เท่าไหร่ นี่อู้ตรงนี้สวยเลยนะเนี่ย ว่าผมขับรถไปดีกว่า ไม่งั้นมันจะอืดชืดกันไป โอ้ อันนี้คือเป็นรถลากของซานตาคลอส มีตรงไหนอะไรอีก รถอีเวนต์มีน้อยจังวันนี้ โอ้ ตรงทำไมบ้านขนมปังคิงตรงนี้มันระเบิดเลย อันนี้เป็นห้องอะไรไม่รู้นะครับ แล้วผมก็ชนอยู่นั่นแหละ what the hell อันนี้เป็น โอ้ผมว่าตรงนี้น่าจะมีรถมาวางแน่เลย แบบเดี๋ยวเราไปแข่งสนามใหม่กันเลยดีกว่า โอ้โน มีคนแข่งอยู่ งั้นเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่แข่งเลยแล้วกันนะครับ ก็ตัดมาตอนแข่งแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าร้านค้านะ เพราะผมมาดูว่ามี game pass บ้าง โอ้โห สนามใหม่ โอ้ย มัน drift ด้วย มันลื่นแน่เลย ว้าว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  โอ้แต่มันก็คุมง่ายอยู่นะเนี่ย พูดถึงสองรอบ โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้โอ้ มาดูกันจะจบกี่นาทีนะครับ โอ้ย รถผมมันแรงเกินอะ รถผมมันแรงเกิน โอ้ ใส่ในตัวเข้าไป เงียบ ผมเห็นนะใน ผมจะเล่าให้ฟัง ผมเห็นใน game pass เมื่อกี้ที่ผมกำลังเข้ามาดูอยู่อะ มันมี game pass มาใหม่เป็น game pass Nitro นะครับ 80 Robux ซึ่งผมอาจจะ เติมซื้อมัน ผมอยากรู้มันคืออะไร oh no ไม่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  นี่รอบสองแล้ว drift โชว์เป็นไงล่ะ drift โชว์ไปเลย ได้ไหมตรงนี้ได้ไหมโอ้ไม่ได้ เน่าจัด เอาใหม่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  ว้าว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  ว้าย ไหน ไหน อีส โอ้โห โคตรนานเลยสนามนี้ โอ้ ไม่ มาดูกันได้เท่าไหร่ ได้อะไรไงเท่าไหร่ ได้ตังค์เท่าไหร่หูย13,000โอ้ย ผมฟาร์มแน่สนามตรงนี้ แล้วมันได้อะไรอ่ะ ฟาร์มแล้วมันได้อะไร โอ้ย ให้ผมเติมเลย ได้อะไรบ้างเนี่ย อันนี้คืออีเวนต์ประจำวัน แข่งสนามนี้ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ โอ้ อะไรกันเนี่ย ไม่เป็นไร ก็สำหรับอัปเดตนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย